สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่ติดตามช่องรถยนต์มือสองภาคใต้ครับ คลิปนี้มีรถกระบะมือสองเข้าไร่เข้าสวน ราคาถูกถูกสภาพดีๆ มาให้รับชมกันครับ ใครที่ไม่มีรถกำลังหารถไว้ใช้งาน คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกไว้พิจารณากันครับ เป็นเจ้า Toyota Mightyxแคปรถปี เก้าสิบสี่ เครื่องดี เกียร์ดี ไม่ไอไม่ดัน แอร์หนาวสั่น ช่วงล่างดีคัสซีสวย ไม่ผุไม่ดามไม่เป็นสนิม รถพร้อมใช้งานเข้าไร่เข้าสวน ขนผักขนหญ้า ขับทางไกลสบายครับภาษีปี หกสิบห้า ขาดไม่เกินเล่มทะเบียนชุดโอนครบ เจ้าของขายราคา ห้าหมื่นสามพัน บาทครับ สนใจโทร ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สี่ สอง หก สาม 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 รถอยู่จังหวัดกาญจนบุรีครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ ไปดูรถ ทดลองขับพูดคุยต่อรองหน้างานดูก่อนได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้ากระผมจะหารถดีๆ ราคาถูกๆมาให้รับชมกันอีกเช่นเคย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ